คราวนี้เปิดขาเป็นการตั้งฉากนะคะ ให้เปิดขาไปหนึ่งข้าง ใช่แล้ว จะเป็นมุมฉากนะคะ เหมือนเรานั่งอยู่มุมฉากห้อง แล้วใช้การบิดลำตัวนะคะ มาด้านขาด้านซ้ายก่อน ฝ่ามือด้านขวา พยายามแตะอยู่ด้านข้างขานะคะ ไม่ได้อยู่ด้านบน พยายามแตะด้านข้าง โดยที่ถ้าเกิดว่าเราก้มตัวไปไม่ได้เยอะ เรารู้สึกปวด หรือตึงกล้ามเนื้อเกินไปนะคะ ก็ลดระดับลงมา แต่ถ้าไปไหวให้สไลด์ฝ่ามือค่ะ ให้อยู่ด้านข้างนะคะ เหมือนเป็นการเอี้ยวเพื่อบิด ใช้หลังล่างในการบิดด้วย เพราะฉะนั้นฝ่ามือที่อยู่ด้านหลัง จะไม่อยู่ด้านข้างเป๊ะๆนะคะ ให้ ถอยไปด้านหลังเล็กน้อย เพื่อที่จะช่วยในการบิดลำตัว ค้างไว้แป๊บหนึ่ง ผ่อนคลายดึงกลับนะคะ เราจะทำสลับข้างกัน ฝ่ามือ อยู่ด้านข้างขานะคะ อย่าอยู่ด้านในนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่มีแรงส่งในการบิดเปิดลำตัว ฝ่ามือด้านหลังเหยียดออกไปห่างจากตัวเยอะๆนะคะ หายใจเข้า หายใจออกบิดลำตัวเพิ่มนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกมันยากไปนะคะ ดึงลำตัวสูงๆขึ้นมา แต่ถ้าไปไหวเนี่ยโน้มลำตัวต่ำนะคะ แล้วบิดลำตัว เราจะได้กล้ามเนื้อนะคะ ตรงสะโพก แล้วก็ได้หลัง มันเป็นเส้นไขว้ที่มันเชื่อมกันอยู่ เพราะงั้น เราทำไม่กี่ท่าเนี่ย เราอาจจะไม่รู้สึกว่ามันคลาย มันจะต้องคลายทั้งแผ่นหลังด้วยนะคะ ดึงกลับนะคะ เราจะทำ3เซตเหมือนกัน ไปรอบที่2นะคะ ถ้ารอบที่2ไปได้ไกลมากกว่ารอบแรกก็เพิ่ม ความตึงให้ตัวเองนะคะ เพื่อเราจะได้บิดกล้ามเนื้อ เส้นหลังมากขึ้นนะคะ ถ้าหายใจยากนะคะ ให้เป่าลมหายใจออกมานะคะ แบบ เป็นการเป่าลมนะคะ ก็จะช่วยให้เราไม่ต้องเค้นอารมณ์ตึงเกินไป ไปรอบที่2อีกข้างหนึ่งนะคะ ฝ่ามืออย่าลืมนะคะ ขัดขาไว้แล้วบิดลำตัว รู้สึกได้ถึงกล้ามเนื้อยืดที่สะโพกมากขึ้น กลับมาที่รอบที่3แล้วค่ะ รอบสุดท้าย ถ้าไป ใกล้ฝ่าเท้าได้ยิ่งดีนะคะ ไปไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ อยู่ที่กล้ามเนื้อของเรา ดึงเหยียดเหยียดนะคะ รู้สึกตึงๆ ได้ยืด ได้ยืดเยอะๆนะคะ โอเค อีกครั้งเดียว กลับมาที่ฝั่งด้านขวา ฝ่ามือนะคะ ไปให้ไกลมากขึ้นได้ยิ่งดีเลย บิดเปิดลำตัวไปเยอะๆ โอเค ผ่อนคลาย